นี่ครับผมเรามีนักร้องใหม่ครับพี่ดาครับ เรามีนักร้องใหม่ครับผมวันนี้ยื่นไมค์ให้เขาเลยยื่นไมค์ให้เขาเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับตั้งคีย์ โอ้โหสุดยอดกาละครั้งหนึ่งตั้งคีย์ก่อนกาละครั้งหนึ่ง3 4อ้าวขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวร้องให้ฟังอ้าวขึ้นมา เฮ้อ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  2 3 4สมสารทรมานมานานหลายปี
เป็นไก่
ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ channel <laughs> ลิ้นพันแล้ว วันนี้จะพามาดูนะครับการฝึกซ้อมมั่วซั่วแบนด์ของเรานะครับเป็นการฝึกซ้อมแบบซีเรียสขึ้นมาอีกนะครับอย่างเมื่อวานนี้ครูยืนเล่นอยู่คนเดียวและเด็กๆเขาก็โผล่เข้าห้องเข้ามาก็เลยชวนเล่นคนนู้นคนนี้เล่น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 ได้ไหมเล่นเนื่องจากมันเป็นเพลงง่ายนะครับก็เลยชวนเด็กๆเล่นดูแต่ว่าวันนี้ก็ยกเลเวลขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ฝากเพลงไปให้เด็กๆเขาฟังว่าไปฟังเพลงนี้มานะเนื่องจากว่าเด็กๆส่วนใหญ่เขารู้จักเพลงนี้นะครับนะวิธีการเลือกเพลงของเราก็ต้องเอาเพลงที่เด็กรู้จักก่อนนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเพลงที่เราชอบแล้วแบบเราไปให้เด็กไปยัดเยียดให้เด็กเขาเล่นเขาฟังเนี่ยมากเกินไปนะครับมันก็จะยากนะครับมันยากจริงๆแล้วเราสามารถทำได้แหละแต่ว่ามันยากผมก็เลยเอาเพลงที่พอ research ดูแล้วนะครับเด็กๆเขาชอบเขารู้จักเพลงนี้มากนะครับก็เด็กๆหลายคนสามารถร้องได้ก็เลยเดี๋ยวลองเอามาเล่นดูในเวอร์ชั่นที่มันซีเรียสขึ้นนะครับผมซีเรียสยังไงมาดูนะครับซีเรียสขึ้นก็เราก็จะมีกีตาร์นะครับดูมือกีตาร์ดูหัวฟูแล้วจะมีสักวันไหมเนี่ยหัวไม่ฟูเนี่ย ได้ยังคอร์ด C
แล้วค่ะ
คอร์ด C ทำไมสายเพี้ยนล่ะ แล้วก็มีเบสนะครับมีเบส เรามีกีตาร์มีเบสแล้วก็มีมือคีย์บอร์ดนะครับมือคีย์บอร์ด2คนก็ เล่นยังไม่ได้อะไรสักอย่างนึงเลย โอ้ให้หัดมาให้แกะเพลงมาก็ไม่แกะนะครับไม่รู้อะไรของเขา เล่นคอร์ด C ให้ดูหน่อย ไม่ใช่คอร์ดอะไรในเพลงอะคอร์ดอะไร C A minor ตรงเนื้อร้องอะ C A minor แล้วก็อะไรต่อ E minor D minor G นี่ครับส่วนทีมนักร้องของเราวันนี้ก็มีท่านหัวหน้ายินดีครับผมหัวหน้าแฮปปี้แล้วก็มีน้องดีมแล้วก็น้อง ไม่ดีมนะครับผมอะไรได้ข่าวว่าร้องเพลงอะไรก็ร้องไม่ได้กับเขาสักอย่างเมื่อวานก็ไม่ร้อง เป็นอะไรเนี่ยไม่ฟังเพลงมาเลยให้การบ้านไปก็ไม่ทำแย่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 สู้หัวหน้าก็ไม่ได้ร้องได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ครูหนูร้องเพลงมาวันเดียวหนูไม่สบายเลย
เลอ ไม่น่าร้องเลย ส่วนกองเชียร์ของเราวันนี้เอาไม่ใช่ <laughs> ส่วนมือกลองยังเหมือนเดิมนะครับบักเก้านะครับได้ยังจังหวะที่ให้เมื่อกี้เนี่ย อันนี้ต้องตีเป็นจังหวะพื้นฐานตามเพลงนะส่วนรายละเอียดยังไม่เก็บนะครับผมยังไม่เก็บเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานเกินไปนะลองตีโชว์หน่อยตึกจิกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งเอาปล่อยตัวธรรมดาธรรมชาติ ตึกตึกโต๊ะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวตีจังหวะนี้ยืนพื้นไปเลยนะอันนี้เพิ่งจะเริ่มฝึกนะครับทุกคนยังไม่ได้ฝึกมานานนี่ไงคนร้องเพลงเพราะเนี่ยไปนั่งร้องเพลงกับเขาไปลูกไอ้พวกนู้นน่ะกระจอกสู้จันเจ้าไม่ได้สักคนหนึ่งจริงบอกเลย เจ้าตัวตืดพยาธิตัวตืด <laughs> ลองดูเข้า intro พร้อม one two three ไป intro นะครับ1 2 3ไป One two three เอ้า เดี๋ยวตั้งเสียงกีตาร์แป๊บนึง นี่ครับผมเรามีนักร้องใหม่ครับพี่ดาครับ เรามีนักร้องใหม่ครับผมวันนี้จริงๆแล้วเมื่อวานเราซ้อมเพลงนั้นอ่ะเพื่อคนคนนี้โดยเฉพาะแต่เขาไม่มาร้องให้เราครับยื่นไมค์ให้เขาเลยยื่นไมค์ให้เขาเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับ น้องจันเจ้า ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยเอาไมค์ให้จันเจ้าเจ้าร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยเฮ้ยเพลงเมื่อวานเพลงเมื่อวานเพลงเมื่อวานเร็วเร็วเร็วนักร้องเข้ามาแล้วโน้ตอยู่นี่โน้ตอยู่นี่ อ้าวการละครั้งหนึ่งพร้อมเปลี่ยนแผนนะครับทุกคนตอนนี้เราซ้อมกันมาเราซ้อมเพลงอะไรนะเพลงซ่อนกลิ่นเหรอไม่ใช่เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรนะ เพลงสลักจิต
เราซ้อมเพลงสลักจิตกันมานานนะครับเนื่องจากมันยากนะครับมันเราก็เลยเล่นไม่ได้ <laughs> ถ้าเป็นมั่วซั่วแบนด์ปกตินี่ก็นี่คือมั่วซั่วแบนด์แบบซีเรียสนะก็คืออยากให้มันดีขึ้นอยากให้มันเป๊ะเนี่ยมันก็เลยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบไม่ซีเรียสมั่วซั่วแบนด์แบบของแท้ของแท้แบบเมื่อวานนี่ก็จะเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับดีไม่ดีไม่รู้เดี๋ยวมาฟังเพลงเดิมเมื่อวานแล้วกันแต่ว่าเราได้นักร้องที่เราตั้งใจเลยจะเล่นจริงๆเมื่อวานคุณหมูแกะเพลงนี้กำลังแกะอยู่นะบอกตรงว่ากำลังแกะเพลงนี้อยู่กะว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าอาจารย์เจ้าเดินเข้ามาจะให้อาจารย์เจ้าร้องให้ฟังซะหน่อย ปรากฏว่าไอ้พวกนี้เดินเข้ามาก่อนครับ โอ้ก็เลยเฮ้ยหนูเล่นได้หนูเล่นได้หนูร้องได้หนูร้องได้เอามาได้ไหนก็ได้ก็มาจันเจ้าแต่จันเจ้าไม่มา <laughs> วันนี้ฟังจันเจ้าร้องเพลงชื่อเพลงอะไรนะลูก กาละครั้งหนึ่งตั้งคีย์ให้น้องหน่อย อันนี้เพิ่งจะมาจับไมค์ครั้งแรกนะอาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับ กา เอาตั้ง เอ้ย ตั้งคีย์ โอ้โหสุดยอดกาละครั้งหนึ่งตั้งคีย์ก่อนกาละครั้งหนึ่ง3 4กาละครั้ง ได้มาพร้อม3 4กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่ม
มีชื่อว่าฉัน บทหนึ่ง
เพี้ยน อย่าดันดิหนูอย่าดันขึ้นสูงดิ
ที่ฉันและเธอ เนื้อความข้าง ไม่ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรัก
ลองประกบน้องหน่อยเอาใหม่คัด
มองความ
ยินดีร้องประกบน้องไปเลยร้องอัดเสียงใส่หูน้องอ่ะน้องจะได้ไม่บิดหนี
เข้าใจไหม
ไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> น้องจะได้ไม่บิดเพี้ยนนะนี่คือความเข้าใจของเด็กๆเขาคือว่าถ้าเกิดหลบเสียงอะไรมันต้องขึ้นเสียงสูงกันเลยนะอ่ะเอาใหม่ ก
กาละครั้ง
าละครั้ง
ครั้งหนึ่ง
3 4
กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
เขียน
บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้คนที่ฉันนั้น เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มองความรักแต่
ลองไปลองอัดใส่หูน้องน้องจะได้ไม่เพี้ยน
เป็นอย่างเดียวที่
ฉันต้องการ โอ้อันนี้เราหนีคีย์มาไกลมากเลย
บทหนึ่งบท รักมานานมา ปากต่อปากก็ว่าต้องมี
ใจเพียงเพียงตา
แต่ใจแต่
จะไป จะกลับไป
ใจ
จะกลับไป
เอาพ่อคาด กลับมากัน
ต่อไปนักร้อง
คาราบาวได้ไหมคาราบาว คาราบาวยังได้อีกเหรอ พี่เสกโลโซมายินดีมาร้องให้มันหน่อยมานั่งนี่มานั่งนี่
เสกโลโซคืออะไร
สงสาร
ทรงซังอะทรงสารร้องไงร้องไม่เป็น
สมซานสมซานร้องไม่เป็นสมซานทรมานมานานหลายปี ไม่เคยได้ยินเหรออ้าวขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวร้องให้ฟังอ้าวขึ้นมา เฮ้อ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  โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก 2 3 4สมสารทรมานมานานหลายปี ไม่เคยได้ยินกันเหรอโอ้เด็กพวกนี้ นี่มั่ว <laughs> กลับสู่กระบวนการมั่วซั่วแบนของแท้
ของแท้
แล้วเพลงช้าๆเล่นได้ไหมเพลงช้าๆ เพลงช้าๆ เพลงพี่ปูพงษ์สิทธิ์ไงวันนั้นเห็นแกเล่นอยู่เลย ไม่รู้จักปูพงษ์สิทธิ์เหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
โห เอาปูยิ่งรักก็ได้
ปูอัดอะไอเพลงนักศึกษา
มึงเป็นใครกูเป็นนักศึกษา แค่นี้แหละ ไฟฝันขึ้นไปเป็นใหญ่ โอ้ยพ่อเขาฟังประจำ
กูไม่ต้องหานักร้องค่ะคุณครูไปนักร้องดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ต้องให้พวกเองร้องครูร้องไม่ได้
เป็นไก่
<laughs> two three ไป ดึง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  ดึงกาวยังไม่ต้องตีก็ได้ เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ ดึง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 มาถ่ายกูจะไปตีกล้องมาถ่ายร้องด้วยร้องด้วย
คุณ เปิดไม้เปิดไม้ ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอปลายฟ้าไกล
สรุปแล้วกันว่าวันนี้มั่วซั่วแบนด์ของเราไม่ได้อะไรเลย <laughs> มั่วจริงๆนี่แหละเวลาที่เราถ้าเราจะทำแบบให้มันซีเรียสมามันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหลังเรามาแบบถ้าจะมั่วซั่วแบนด์จริงๆเราก็แบบเอาเล่นง่ายๆดีกว่าเนาะเล่นกีตาร์ตัวเดียวเอาคาฮองมาเคาะเรามีคาฮองนะครับคาฮองก็คือไอ้ที่เขานั่งตบหำตัวเองปอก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  เฮ้ยบอกคาฮองไม่เข้าใจพอบอกนั่งตบหำนี่รู้เรื่อง <laughs> คาฮองคาฮองไม่รู้จะเรียกมั่วซั่วแบนด์ EP นี้ว่าเพลงอะไรดีนะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามดูแล้วกันว่าเราจะได้เพลงอะไรนะครับนะจริงๆเรามีเป้าหมายนะมีเป้าหมายมีเพลงที่อยากจะเล่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอมือกลองได้ก่อนพอมือกลองได้แล้วเราก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับตอนนี้น้องก้าวเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับสังเกตดูก้าวว่าเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วทีนี้เราก็จะให้พวกกีตาร์พวกเบสเขานั่งฝึกซ้อมกันทุกวันนะครับมันจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านบอกว่าเมื่อไหร่จะซ้อมวงลูกทุ่งสักทีเห็นโม้มาตั้งนานแล้ว โม้ต่อไป ก็ยังไม่มีนักร้อง พอได้นักร้องมาแล้วพอได้เพลงแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มซ้อมให้ดูนะครับเริ่มซ้อมให้ดูแต่ว่าไม่ได้เล่นเต็มเพลงนะครับนะก็จะ2เพลงทั้งปีบอกเลย2เพลงทั้งปีตั้งแต่ตุลาถึงแข่งระดับชาติแข่งระดับชาติเสร็จส่วนใหญ่เขาจะแข่งมกราใช่ไหมปีที่แล้วเราไปแข่งที่ราชบุรีเดือนอะไรวะ
ธันวา
ตุลา ตุลาคมนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันลงตัวเมื่อไหร่ก็ค่อยซ้อมแต่ว่าช่วงนี้ก็ดูมั่วซั่วแบนด์ไปก่อนนะเพราะว่าต้องมีความต้องการให้เด็กๆเขาได้มาซ้อมมือเพื่อให้มันอยู่มือไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ พวกเครื่อง rhythm ของเราเนี่ยส่วนเครื่องเป่าเขาได้อยู่แล้วนะเครื่องเป่าเราเก่งนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเขาเหล่านี้ด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในเพลงอะไรก็ไม่รู้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ